คือต้องบอกว่าที่ผมมีพระเครื่องต่างๆเหล่านี้คือผมเหมายกบ้านครับ บางคนน่ะพ่อแม่ทำบุญอะไรมาไม่รู้ครับถึงยุคลูกก็ยกมาทั้งหิ้ง บางอย่างผมก็ซื้อด้วยความไม่รู้ครับผมเจอพระก็หมดนี่เท่าไหร่ อะไรอยู่ในนั้นบ้างบางทีก็ไม่รู้อย่างพระกล่องเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเชื่อปะ จริง ไม่รู้นะว่ามีอะไรบ้างในกล่องเนี้ยเหมาหมื่นเดียวเองทีแรกอะ สามปื้มกับองค์นี้ก็หลุดแล้ว อ้าว พ่อโตที่มีจานเนี่ย ผมเคยขายไปหมื่นเท่าไหร่นะ พ่อโตของปู่เผือกกิ่งแก้วน่ะ ผมเคยลงรูปในเฟซผมไปด้วยนะ
พิมพ์เหนื่อยเลย
อ่าใครอยากได้ เนี่ยพ่อโตปู่เผือกกิ่งแก้ว เนี่ยดิน โอ search ดิ พ่อโตปู่เผือกกิ่งแก้วรูปเก่าผมมามีอ่ะผมขี้เกียจรื้อ
อะไรนะพ่อโต
อ่า พ่อโต บางกระทิงหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว หยกไหมผมไม่หยกนะ
พ่อโตบางที
คือต้องบอกว่าผมก็มีความรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับพวก อัญมณี เล็กๆน้อยๆ
เนื้อดินนะ
ดิน เนื้อได้หยิบพลิกหลังมาก็ปู่เผือกกิ่งแก้วแล้ว
ใช่ดูหน้าดิ
มันใช่อยู่แล้วแต่ไอ้ในไอ้ในนั้นแท้หรือเปล่า
ไม่รู้
ถ้าแท้มันต้องเนื้อแบบนี้เก้าหกเนี่ย เนื้อดินแน่นแบบเนี้ย อ้าว ประมูลไหม ไป นาทีเดียวจะตั้งราคาก็เกรงใจเพราะพระเหมามา ถือว่าเป็นบิ๊กโบนัสสำหรับแฟนเพจของผม ถ้าผมหารูปเจอคุณก็สบายใจอะ่ะ ผมมีผมมีผมบอกเลยว่าของผมมีจาน อ่าของผมมันมีจานผมจะบอกให้ อ้าวใส่ราคากันมามีเวลานาทีเดียวครับ เนื้อพลิกหลังมานี่ก็ปู่เผือกกิ่งแก้วแล้ว อย่ารอนะรออะไรกันครับ คุณมีเวลานาทีเดียวนะครับเพื่อนๆเอากดนาฬิกาก่อน น่าจะเป็นรายการสุดท้ายแล้วหรือเปล่า ระหว่างนี้ผมจะหารูปไปให้คุณด้วย ระหว่างนี้ผมจะหารูปให้คุณไปพลางๆด้วย ว่า ปู่เผือกผมที่ผมเคยได้มาอยู่ไหน อยู่ในโทรศัพท์นี่แหละเลื่อนหาให้อยู่รอแป๊บหนึ่ง ผมยังลง เฟซบุ๊ก เลย หายากจริง แหมปู่เผือกขุดสระองค์เป็นล้าน ดูซิหนึ่งนาทีผมจะหาผมจะหารูปคุณ พ่อโตปู่เผือกเจอไหม นะครับ ใครได้ไปดีใจด้วยนะองค์เป็นหมื่นครับไม่ถูกครับ
เนี่ยถ้าเนี่ยเป็นเนื้อขาดจากพิมพ์เดียวกันดูดิแล้วอกเล็ก
ใช่เอาวางดิวางดิเนี่ย
เนี่ย
อันนี้เนื้อขาวเห็นไหมพิมพ์เดียวกันคืออกอกหน้าอ่าใช่ประกันให้ว่าเป็นปู่เผือกอะไม่ผิดวัดหรอกครับ
อกเล็กเห็นไหมอ่าไปดูอะไรกัน นี่
หมดเวลาครับ
นี่พิมพ์เดียวกัน
พิมพ์เดียวกันอก
มีขีดข้างๆมีอกอืม
บัวข้าง โหผมแม่นไม่ต้องกลัว
ของปีเก้าหก
หยกแกะจากพระหยกที่เอามาจากแคนาดาครับช่างแกะชาวคริสเจอประการประหารจนต้องกราบทุกทีเอาโอเค อ่ะโอ้พี่เล็กคิดถึงครับแต่ตอนนี้ปู่เผือกกิ่งแก้ว สามพันสามร้อย ไม่รู้จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังครับพ่อโตปู่เผือกกิ่งแก้วหายากนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ฮะ โห พ่อแม่พี่น้อง ไม่เป็นไรเอาจะตั้งราคาก็เกรงใจพระไม่ไม่ขาดทุนอยู่แล้วครับเหมามาชุดนี้ไม่ขาดทุนเท่าไหร่ก็กำไรแต่ทว่าคนโชคดีจะเป็นใคร แต่ทว่าคนโชคดีจะเป็นใครเท่านั้นครับ อ่าแต่ทว่าคนโชคดีจะเป็นใครแค่เท่านั้นครับ โอ้ยปู่เผือกกิ่งแก้ว ดีใจด้วยกับคนที่ได้บอกเลย ไป นะ ไปเข้า เว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่คุณก็หาไปคุณจะเจออยู่แล้ว ผมเคยลงเฟซไปด้วยผมได้มาองค์หนึ่งผมดีใจมากอันนั้นมีจาน พี่เล็กเรามาคุยเรื่องหยกพระอาจารย์วิริยังกันต่อดีกว่า
หายากต้องทำน้อยผมก็อ่านหนังสืออยู่
ทำน้อยเป็นหยกแท้ๆใช่ไหม
อ่าประโยคทำน้อย
เราก็ว่าเราก็มีน่าจะมีความรู้เรื่องอัญมณีเล็กน้อยครับผมอะ หินกับหยกมันต่างกันอยู่แล้ว
เรามีทั้งหินทั้งหยกเลย
โอไปดูเหรียญนี้โน้ตทีดิ เหรียญอันเนี้ย อ่า บอกใจตัวเองว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นอะไร